ก็จะกินใช่ไหมอ่าพ่อให้หนึ่งชิ้น
เปิดที่
พูดว่าคุณพ่อขอปลาทอด
กด
คุณพ่อครับ
ขอขอปลาทอดด้วยหน่อยครับ
ขอปลาอ่าขอปลาทอดด้วยหน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกมาหาอาหารเช้ากินฮะ เมื่อคืนนั่งตัดคลิป แล้วเห็นตัวเองนั่งกินสลัดปลาทอด
ปลาทอด
เช้านี้อยากกินสลัดปลาทอดแล้วก็ มันก็จะได้ดีต่อสุขภาพด้วย ถามโดโด้บอกเช้านี้จะกินอะไรโดบอก
ในในโซบะ
มากินอะไร โซบะที่
โซบะ
เราอยู่ที่ไหน
พูดแรง
ฟู้ดแลนด์ ถนนจรัญสนิทวงศ์ฮะ
หนูครับ
อืม โดก็อยากมากินฟู้ดแลนด์ไป งั้นไป
อืมอืมอืม
ทานอาหารเช้าที่ฟู้ดแลนด์กันครับ
อืม พูดแรงอืม
พ่อสั่งสลัดปลาทอดแล้วโดเอาอะไร
โซบะโซบะ
โซบะนี่คือแห้งแห้งแห้งใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ไหม
โซ อ่าไม่ใส่แครอท ไม่ใส่แครอทเป็นโซบะอะไรหมู
หมู
โซบะหมู แล้วขอไข่ดาวไทยโปะมาหนึ่ง
มันชื่อกอตอง
แล้วก็ขอน้ำเปล่านะครับ วันนี้ก็ถือว่าฝึกออทิสติก life skill อีกวันหนึ่งนะฮะของพี่โดโด
อืม
พยายามมาฝึกเรื่องอาหารการกินกับข้าว วันนี้ฟู้ดแลนด์ก็นับว่าเป็นสถานที่แรก ๆ ที่พี่โดโดมาฝึกนะ
อืม
อันนี้อะไร
อืมอืม
โอ้ศรีราชา ศรีราชาแบบเผ็ดมาก
อืม
โอ้เพราะโต๊ะข้างๆมีเด็ก
อืม
ตอนนี้โดโดก็เริ่มมีอาการวิตกกังวล
อืม
ต้องหาอะไรให้ทำนะ
อืมบ้างไหม
อ่ะโดเทน้ำ
บ้างไหม
เทน้ำ โต๊ะหลังเนี่ยมีเด็ก ผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไปเห็นให้เห็นแวบหนึ่ง เออพี่โดโดจะกลัว กลัวหรือเขาจะรู้สึกยังไงไม่ไม่ทราบได้นะ แต่ว่าเขาก็จะมีอาการตื่น
อืม อืม
อ่ะ เทน้ำ อ่าทำไมกินสองสองแก้วเลยล่ะ แล้วอันไหนของพ่อไหนหยิบมาให้พ่อ เอาให้พ่อ
หันมาหันมา
ให้พ่อ
อืมก้อย
เอาวางตรงนี้ วางตรงนี้
อืม
เออ
ครับ
<laughs> พอได้ยินเสียงเด็กก็อาการเนี้ยครับ
อืม
เขาจะ สรุปรายการที่สั่งกันเลยครับ ตอนนี้รู้ราคาเบื้องต้น
อืม
ทานเสร็จก็จะถืออันนี้ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า นะครับ
เด้อแมนบอกตาเด้อ
น้องครับขอขอมายองเนส
ไปถึง เด้อแมนบอกตา
อันนี้ ของพี่โดโด
เอ้ย
โซบะ โซบะไม่ใส่แครอทก็มีแครอทมาอยู่ดี ก็คงเผลอ
อืมได้
แล้วก็มีหมู
ไปกรอบ
โดโดปรุงโดจะปรุงด้วยอะไร เอาเอาอะไรซอสมะเขือเทศ ช้าๆเอามาพ่อเทให้
นะ ไหน
อ่ะ ปิดฝา
บอกครับ
อืม แล้วอะไรอีก อันนี้กินกับไข่ดาว เปิดเป็นไหม ยังใจคน
เปิดเพลงเปิดเพลงฟัง
พูดเบาๆพูดเบาๆยังใจคนอื่นเขาพูดเบาๆ
พูดช้าๆ เด้อไหมเด้อ
แล้วนี่ฮะสลัดปลาทอดของผม ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะแต่ว่า เขามีสลัด อะไรมาทีไรก็เรียกไม่ถูกสักทีอะไรเท้าสั้นเท้าสั้นเขาเนี่ย แต่ว่ามัน รสชาติ ค่อนข้างจะจืดๆอ่ะผมก็เลยขอมายองเนสเข้ามาเพิ่ม สลัดปลาทอดของผมปลา ทอดโอ้ให้ปลาเยอะดีครับ
น้องม่วง
แล้วก็มีไข่ต้มมาลูกหนึ่ง แล้วข้างล่างก็เป็นผักสลัด
ไม่ได้เปิด อืม
ชิม ก็จะกินใช่ไหมอ่ะพ่อให้หนึ่งชิ้น
เปิดเพลง
พูดว่าคุณพ่อขอปลาทอด
เปิด
คุณพ่อครับ
พอพอปลาทอดด้วยหน่อยครับอืม
ขออ่าขอปลาทอดพูดหน่อย พอแล้วนะหนึ่งชิ้นพอแล้วนะ ไว้ให้พ่อกินมั่ง มายองเนส ลงไป
อืม
ไม่ทานเลยมันร้อนเหรอ
ไม่ทานเลยอืม
มันร้อนเหรอ
อืม อืม อืมอืม
แต่เดี๋ยวผมจะสั่งกาแฟ
อืม
สั่งกาแฟ ชอบกาแฟสดที่นี่ แต่ว่า ถ้าสั่งกาแฟอย่างเดียวก็ราคาเท่าไหร่ สามสิบกว่าบาทแล้ว แต่ถ้าเกิดเราสั่งเป็นชุดอาหารเช้า สั่งเป็นชุดอาหารเช้า มีกาแฟด้วย มีไข่ดาวด้วย มี เบคอน หรือมีอะไรให้เลือกเนาะ แล้วก็ มีน้ำผลไม้ด้วยก็ จะราคา หกสิบ กว่าบาท คุ้มกว่ากัน
กัน อืม
มีขนมปังด้วย เดี๋ยวก็จะมา
ไม่
แบ่งกัน สั่งมาหนึ่งที่แบ่งกันโดโด้ แล้วผมก็กินกาแฟด้วยกินน้ำผลไม้
ก็ดีดี นั่งดีๆสิ มา อืม ฟัง
ชอบก่อนก็ได้
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
กินสลัดที่นี่อร่อยสะใจฮะ ผักก็สด แล้วก็ กินเข้าไปรู้เลยผักเย็นๆเลย
ดี อืม
โดโด้ก็จะมีอาการชะงักชะงักแบบนี้ฮะ
ดูดาวสี
เป็นอาการปกติของเขา สตาร์ทช้าแต่กินเร็ว
หมู หมู
ก็จะเคยได้ยินพูดบ่อยๆ โดจะไม่มีความพอดี
ดี นะ อืม อืม อืม
โอ้ อย่างนี้ไหม
เปิดเพลงฟังเปิดเพลงฟัง เปิดเพลงฟัง
ไม่ไม่พูดอะไรที่ไม่ตรงสถานการณ์โดโด้
เปิดเพลงฟัง เขาจะเปิดเพลง
เปิดอะไรพออัดคลิปอยู่เปิดไม่ได้
เปิดเพลงฟัง
อ่าทานได้แล้วทานได้แล้ว น้องครับ ขอชุดอาหารเช้า กาแฟ น้ำส้มใช่ไหมฮะกาแฟน้ำส้มไข่ดาวไม่สุก
ไม่ตก
ขนมปังธรรมดาแล้วก็ ไม่เอาไส้กรอก เบคอน ต้องทานเลย แล้วก็สั่ง ขนมปังไข่ดาว
ขนมปังไข่ดาวนะ
โอเคไหม
ครับ
อืมกินนี้ให้หมดเลยเดี๋ยวมา
ตาย กินกลางแผง
ที่เขาอาการอย่างเงี้ยก็เกิดจาก เขานั่งอยู่ในที่ที่คนเยอะๆฮะ จะลองชิมอันนี้ ก็บอกเผ็ด ขอเป็นน้ำตาลอีกั่ว สองซอง อืม ถ้ารู้สึกเลี่ยนเอาซอสนี้ใส่ก็ดีฮะ เผ็ดเผ็ดร้อนอืม เดี๋ยวไปซื้อดีกว่าเดี๋ยวเดินไปซื้อเลย อืม อืมอืม อร่อยเผ็ดร้อนเผ็ดดีเผ็ดสะใจดีครับ พอแล้ว อืม อืม หมูอ้วน ขนมปังเอ่อไม่โฮลวีตนะขนมปังธรรมดา
ขนมปังธรรมดาจ้ะ
ได้ กาแฟ แต่อันเนี้ยผมไม่เอาเดี๋ยวคืนเข้าไป ใช้น้ำตาลอิ่มทั่ว ที่ทยอยสั่งตอนหลังนี่เพราะว่า จะได้กินร้อนๆผมชอบกาแฟ เม็ดกาแฟ ที่เนี่ยแล้วเครื่องชงกาแฟเขา เป็นเครื่องชงกาแฟที่ดีมันทำให้กาแฟอร่อย สังเกตว่ามันมีครีมมา เนี่ยทำให้ อร่อยมัน แต่จริงๆเป็นกาแฟดำนะครับเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กาแฟ ใส่ครีมนะนี่กาแฟดำนะ แต่ว่าเขามีครีมม่ามาเครื่อง ชงกาแฟเขาดีอ่ะ กาแฟดีเครื่องชงกาแฟไม่ดีบางทีก็ ไม่อร่อย ลองดูกาแฟไหมฝึกตัวเอง ปังมาแล้ว กินข้าวกับโดโด้ก็ต้องหลอกล่อนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ ที่ตอนแรกผมสั่งไม่ใส่แครอทเนี่ยเพราะว่าแรกๆโดโด้เขาไม่ทาน แล้วผักพวกนี้บางทีก็ไม่ทานแต่ตอนนี้ก็ทาน อืม อืม กาแฟร้อนๆนะนั่งสบายๆ ผมเนี่ยจุดประสงค์ผมเนี่ยคือแก้วนี้แก้วเดียวแหละสำหรับ ชุดเนี้ย อืมอ่ะเดี๋ยวโดเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวพ่อจัดให้ ขนมปัง
ตาย
อืม
ตาย
ช้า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  ค่อยๆทานช้าๆอันนี้โดโด้ไม่ทาน แบ่งสัดส่วนกันไปโดเอาอันนี้ไปอันนี้ของพ่อ
ทาน
อืม ให้เขาทำเองฮะเขาจะทำ ดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงเนี่ยให้เขาได้ เรียนรู้ด้วยตัวเอง บางอย่างเราข้ามไปได้ ก็ข้ามไป เพราะตอนนี้เขาพอเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาเริ่มมีอาการต่อต้าน แต่พ่อจะกินแบบเผ็ดๆไง ติดใจซอสนี้อยากกินเผ็ดๆโอ้ ที่ขาดไม่ได้คือพริกไทย
อืม อืมอืมอืม
อืม อืม ไม่เป็นไข่ดาว อืม คิดเองทำเองครับ
อือหือ
อืม เดี๋ยวเขายืมก่อนเขาเก็บช้อนไปซะแล้ว โยกปรุงไปก่อนนะ คนไทยครับฝรั่งเขากินแต่กระส้อม อืม แป๊บนึง แขกเยอะไม่อยากรบกวนเขา นี่ถ้าขนมปังยังเหลือขนมปังมาเช็ดจานนะ อร่อยมาก
ใช่
อืม อืม อร่อยไหม อืม โอเคครับ
ได้ครับ
สดกาแฟเดี๋ยวเดินไปซื้อของเดี๋ยวเข้าที่ทำงาน
อยู่เขาที่ทำงาน อยู่เขาที่ทำงาน
พ่อสดกาแฟลูกก็สดน้ำส้ม
น้ำเปล่า
แวะมาล้างไม้ล้างมือครับ
ล้างไม้ล้างมือ
เดินตามหลังพ่อนะจะได้เดินช้าๆเดินนำหน้าแล้วเดินเร็ว
เดินนะเดินนะเดิน
นี่ฮะเรียบร้อย รายการอาหารเมื่อสักครู่นี้สามร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับไปซื้อของไหนๆมาแล้ว เจอแล้ว ไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะ บริษัทซอสศรีราชาก็
สุราชา
ถ้าเห็นก็ <laughs> ขอสปอนเซอร์เข้าแล้วกัน ไปด้วยไปจ่ายตังค์ ก็เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ
ปะเพลง อืม
ฝากกด <coughs> Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวหน่อยนะคะเจอที่เจอที่ต่อไปครับหวัดดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สำหรับพี่โดโด้แล้ว
ครับ
ก็ยังไม่จบ ยังไงก็ต้องกินอะไร ก็จะกินอะไรกาแฟ ชาอะไร จะสั่งอะไร
สั่งชาไม่ต้อน
เออไป ไม่จบ ต้องจบที่